เรื่องยายชาปอบหิว โดยแดนสุดสาคร มันกลับมาแล้ว มันกลับมาแล้ว เป็นอะไรของแกยายชา พวกเราทุกคนจะต้องตาย ยายชา แกมาบ้าอะไรแถวนี้ ไป ออกไปจากร้านของข้าเดี๋ยวนี้นะ หญิงชราท่าทางเสียสติจึงเดินออกจากร้านของเฮียมงทันทีเมื่อถูกไล่ ไปไปโธ่เฮีย อย่าไปถือสายายแกเสียเลย แกแก่มากแล้ว ไอ้ชมไม่ให้ข้าถือสาได้ยังไง เข้ามาพูดแต่เรื่องปอบในร้านข้าจนลูกค้าหนีหมด แกเล่าว่ายังไงหรือเฮียแกว่าปอบมันกลับมาแล้ว พวกเราจะต้องตาย ยายแกอาจจะพูดเรื่องจริงก็ได้นะ โธ่ไอ้นี่ เพ้อเจ้ออีกคนแล้ว เดี๋ยวก็ไล่ตะเพิดไปอีกคนหรอก ใจเย็นๆเฮีย ฉันพูดเล่น แฮ่แต่เจ้าชมก็ยังคิดอยู่ในใจว่าที่ยายชาพูดอาจเป็นเรื่องจริงก็ได้ ไปหาปู่ดีกว่า แล้วชมก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ปู่ฟัง เอ็งเข้าใจถูกแล้วเจ้าชม มันถึงเวลาแล้ว เวลาอะไรหรือปู่ ก็เวลาที่มันจะกลับมาแก้แค้นนะสิเช้าวันรุ่งขึ้น ผู้ใหญ่ข้าเจอรอยเลือดหยดเป็นทางที่ท้ายหมู่บ้านโน้น สงสัยจะเป็นเลือดไก่ของเจ้าเอ ที่มันมาแจ้งหายเมื่อเช้า คงถูกเสือฆ่าไปกิน หลังจากวันนั้นสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านก็ค่อยๆหายไป ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้ว เราต้องจัดคนออกตามล่าไอสัตว์ร้ายตัวนี้ ผู้ใหญ่มันไม่ใช่สัตว์ แล้วมันคืออะไรล่ะเจ้าชม ปอบ <laughs> ทุกคนต่างพากันหัวเราะ ข้าพูดจริงๆนะ ไม่มีใครสนใจเจ้าชม ไอ้นี่ถ้าจะบ้า ผู้ใหญ่ ไอ้สุกมันตายแล้ว ถูกควักไส้ควักตับมากินแหวะหา หรือว่ามันจะเป็นปอบจริงๆ คืนนั้น เฮ้ย นั่นใครนะ คนผู้นั้นหันมาปากเต็มไปด้วยเลือด ยายชาเหวอมึงเห็นกู ตายเสียเถอะมึงออกฮ่าฮ่าฮ่าแล้วในหมู่บ้านก็มีคนตายไม่เว้นแต่ละวัน จนยามค่ำคืนไม่มีใครกล้าออกมานอกบ้าน เจ้าชม ข้าขอโทษที่ไม่เชื่อเจ้าแต่แรก ช่วยปราบมันทีเถอะ ปืนมีดก็ทำอะไรมันไม่ได้ ข้าจนปัญญาแล้ว เรื่องนี้ต้องปรึกษาปู่ข้า ท่านรู้วิธีปราบมัน ที่บ้านของปู่ชน ข้ามีวิธี แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะปราบมันได้ไหม เพราะตอนนี้มันร้ายกาจกว่าเมื่อสี่สิบปีก่อนมาก แล้วปู่ชนก็เล่าแผนกำจัดปอบให้ทุกคนฟัง หวังว่าคงจะสำเร็จ ชาวบ้านสุ่มดูตามจุดต่างๆในเวลากลางคืน มันมาแล้ว มันเป็นใคร ยายชานี่ รู้ตัวแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ยายชา ใครวะ ยายชา แกเป็นปอบใช่ไหม เอาอะไรมาพูด ข้าขอกักบริเวณยายชาไว้สักพักนะ พวกเราจับมัน พวกแกมาจับข้าทำไม ไป หนุ่มฉกรรจ์ สามถึงสี่ คนจับยายชาไว้ไม่อยู่ไม่รู้แกเอาแรงมาจากไหนอย่าคิดนะว่าพอเช้าแล้วข้าจะไม่มีอำนาจฮ่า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 ทำไงดีละปูเผาเลยชาวบ้านช่วยกันเผาบ้านยายชาอย่านะอย่าช่วยกันเอาสายสิญจน์นี่ล้อมบ้านไว้เพื่อกันวิญญาณชั่วนี้ออกมาชาวบ้านช่วยกันเอาสายสิญจน์ล้อมบ้านตามคำสั่งของปู่ชนอย่างรวดเร็วขณะที่ไฟลุกไหม้บ้านเอาพวกเราช่วยกันเร็วต่อให้มันมีปีกก็หนีไม่พ้นไฟลุกท่วมบ้านเผาร่างของยายชาจนได้รับความเจ็บปวดทรมานโอ้ยโอ้ยสำเร็จมันเสร็จเราแน่แน่ใจหรือฮ่าฮ่าฮ่าวิญญาณชั่วออกจากร่างและคิดหนีโอ้ยทำไมข้าหนีไม่ได้ทุกคนท่องคาถาตามข้านะโม ชาวบ้านพร้อมใจกันพนมมือและท่องตามวิญญาณร้ายร้องอย่างเจ็บปวดและแตกสลายไปโอ้ยด้วยความสามัคคีและรวมใจกันยามวิกฤตจึงช่วยในหมู่บ้านของพวกเขาสงบสุขอีกครั้ง